สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆ ครับ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เต็นท์พ่อชิตาครับ
600 มิลดิ
ขึ้นมาเบิ่งช่างครับมื้อนี้
6 เมตร หนึ่ง สอง สาม
บ่ ใส่กระจกเรียบร้อยครับ แนมเห็นคนถ่ายแล้วบัดนี้ ช่างมาจักคนช่าง
สอง สอง
อันนี้ช่างไฟครับ ไฟในเฟอร์นิเจอร์
ครับ
กำลังติดรางไฟครับ ตามซอกของเฟอร์นิเจอร์นี่ก็สิมีไฟครับ
แม่น
ตอนนี้บ่ทันเห็นครับ แต่ว่ายามงานเสร็จแล้วเวลาเปิดออกนี่ เนี่ยจะมีไฟ เป็นรางไฟครับ รางไฟ ซ่อนไฟในรางครับ ช่างไฟเฟอร์นิเจอร์ แต่กี้ก็เฮ็ดงานนำกันนะครับ ไปนำกันครับ
ตัดออกจากมิล ไอ้มิลนี่นะ
ช่างไฟประจำเฟอร์นิเจอร์ เพิ่นสิจำบ่ได้ดอก บ่ได้ไปโดนละ จำได้บ่
บ่
เอา จำบ่ได้บ่ ไปเฮ็ดงานอยู่อันสิริมงคลนำกันแต่ก่อนนะ เอา เฮ็ดสีอยู่กับไอ้ช่างกรแต่ก่อน
คุ้นๆ อยู่ แต่โดนแล้ว ไอ้สิริมงคล ไอ้บ้านตัวอย่างเหรอครับ
แม่น อยู่ขุนหาญอยู่หยังก็แม่นเบิดล่ะ ไปเฮ็ดน่ะ
ผมก็ว่าคุ้นๆ อยู่
แต่ก่อนก็เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ก็
ครับ
ช่วย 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 ไอ้ก่อน มื้อนั้นอันเฮียเพิ่นยังจำบ่ได้เนาะ คุยกับเพิ่นโดนเติบ เอ้า
แม่นอยู่
เพราะว่า
จำบ่ได้
แต่ก่อนมันก็บ่ได้อ้วนขนาดนี้นะ แต่ก่อนมันจ่อย
ครับ 4 ปีที่แล้วละมั้ง
บ่แม่น 4 ปี 2 ปี
2 ปี 2 ปี
ตอนนี้เหลือแต่ติดรางไฟแม่นบ่
ครับ มื้ออื่นน่าจะติดไฟ ไฟน่าจะติดครับ
มื้ออื่นเสร็จแม่นบ่
ครับ เทส มื้ออื่นเทส
ครับ ติดรางไฟ
มื้อนี้ติดรางไฟก่อน
รางซ่อนไฟครับ ตามขอบตู้ ขอบกระจก
ช่วย เจาะไหนนะ 75
เนี่ยครับ สายไฟที่เหลือไว้ก็คือ ตรงร่องนี่ก็เป็นร่องไฟครับ ต้องเบิ่งยามงานเสร็จครับ เวลาเปิดไฟมาสิได้เห็น
75.9 75.9 หนึ่ง สอง สาม สี่อันเลยนะกด
ข้างล่างกับพี่น้อง FC มาเที่ยวหาครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ 76
76 ไปแล้วบอก
76 ดีเป๊ะเลย
เพิ่นมาซื้อเสื้อครับ
ที่สำคัญ
เมื่อกี้ก็ได้คุยกับเพิ่นแล้วครับ มาจากบุรีรัมย์ ข้างบนแล้วเบิดแล้วแม่นบ่
ข้างบนเหลือช่างดะติดไอ้บ้านครับ
อ๋อ เหลือติดบ้าน
สามบ้านครับ แล้วก็ติดไฟเลย มื้ออื่นเลยครับ ติด
ใกล้แล้วครับ
ครับ
ใกล้จะ
มันนี่มาติดร่างอยู่ ไฟริบบิ้นกำลังมา
เป็นรูปเป็นร่าง
สั่งอยู่
อายุนี่เป็นหกนี่ 75.9 เนาะ
แม่น แม่น แม่น
75 4
หนึ่ง สอง สาม แม่น 75
ตัวนี้ก็มีไฟครับ นี่ครับ นี่รางไฟ เป็นไฟยาว ตรงนี้เป็นกระจกเงา เครื่องสำอางครับ
สอง สอง
ที่เห็นสายไฟนี่จะเป็นไฟรางยาวครับ แต่ละห้อง อันนี้ครัว วางหินเรียบร้อยครับ หิน เหลือใส่ซิงค์ เจ้าบุญรอด เออ ปีกด่างหางด่างครับ ทรงจมูกกะด่าง สีทอง หมาสีทอง ถือว่างามเลยครับ ลูกตัวนี้เป็นลูกเบิ่มนะครับ แต่ว่าเขาไปผสมไว้อยู่หน้าข้างๆ ก็ออกมาเป็นสีทองอย่างงาม ดีดี จักหน่อยก็สิมีทายาท มื้อแลงพี่น้องก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ อยู่ในอำเภอพนมไพรครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังพักผ่อนกันอยู่ครับ ประมาณ 5 โมงแลงครับ สิออกเดินทาง จากนี้ไปงานก็ 100 กิโลครับ 100 กิโลพอดี ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ